ค่ะ ตอนปลาแดกใส่เป็นตัวเลยค่ะพี่น้อง นัวคัก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาเเซ่บมาละค่ะ มากับบรรยากาศอยู่นำไร่นำสวนคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส้มพามากินตำเมี่ยงข่าค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันอยากมืดๆในจักหน่อยเด้ค่ะ นี่ค่ะ ตำเมี่ยงข่าเนาะค่ะ ใส่ปลาแดกค่ะ แล้วก็ผักเฮาก็มีหมากกระถินค่ะ กับหมากเดื่อค่ะพี่น้อง เคยกินบ่ค่ะหมากเดื่อค่ะ กับเมี่ยงข่าเนาะค่ะ แล้วก็มีเม็ดกระถินที่ส้มแกะแล้วนะคะ มีมะเขือน้อยนึงค่ะ มีส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เดื่อ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินนำกันค่ะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศเนาะค่ะ มากินนำกันค่ะ มาค่ะ มา ลงมือเลยค่ะ บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง มีตอนปลาแดกนำค่ะ นี่ค่ะ ถาดอยากเดืองๆในจักหน่อยเด้อค่ะ เผ็ดๆนัวๆเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง นี่หมากกระถินอ่อนค่ะ ใส่ปลาแดกตอนมาพร้อมค่ะ นี่ค่ะ คุยเอาเลย ช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันครึ้มค่ะ เม็ดกระถินค่ะ เมี่ยงข่ากับหมากเดื่อค่ะพี่น้อง เข้ากันคัก นี่ค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินนำกัน กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมาค่ะ ค่ะตอนปลาแดก ใส่เป็นโตเลยค่ะพี่น้อง นัวคัก ค่ะ นั่งกินข้างหนองน้ำค่ะพี่น้อง ข้างสระน้ำหน้าสวน หมากเดื่อกำลังอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะเม็ดกระถิน ผมสดเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ ปลาแดกใส่ได้หลายโตเลยค่ะ นัวคัก ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะพี่น้องมาค่ะกินนำกัน นี่ค่ะปลาแดก ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง สดเอาเม็ดกระถินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะปลาแดกตอน ฐานมืดก็ส้มก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ฝนสิมาแล้วค่ะ เม็ดกระถินนี่สะใจคักค่ะ บ่ได้กินโดนละค่ะพี่น้อง แซ่บคัก นี่ค่ะตอนปลาแดก เผ็ดคักค่ะ เสียงฟ้าฮ้องมาแล้วค่ะ เอาจักคำก่อนค่ะพี่น้อง อู้ แซ่บคักค่ะ นี่ค่ะ แถมค่ะ แถม ไปละค่ะ ฝนสิมาแล้ว ขอโทษขออภัยหลายค่ะพี่น้อง แซ่บจนบ่อยากหยุดค่ะพี่น้อง มาค่ะ มา ไปกินนำกันหลังไมค์ต่อค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง คลิปหน้าส้มสิพามาแซ่บมานัวใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ